เคยรู้สึกอยากแยกขยะกันบ้างไหม เราทุกคนนะคะอยากแยกขยะกันอยู่แล้วค่ะ แต่สุดท้ายเราก็เห็นแล้วว่าขยะที่เราแยกเนี่ยก็ไปเทรวมกันอยู่ในรถขยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาที่เราจะต้องวางตั้งแต่โครงสร้างของประเทศ หรือว่ากฎหมายของประเทศต้องมีการบังคับเลย อย่างประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่จะต้องมีคู่มือในการรู้เนี่ยว่าวันไหนจะต้องทิ้งขยะอะไร ขยะเผาได้ขยะเผาไม่ได้ ซึ่งจริงๆถามว่าเราจะต้องรอประเทศชาติบังคับเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นเลย เราก็เริ่มที่บ้านง่ายๆเลย อาจจะมีกล่องกระดาษง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะทำสัญลักษณ์สีต่างๆนะคะ สีเขียวนะคะเราอาจจะมีถุงพลาสติกอันนึงรองไว้ก่อน แล้วก็ใส่เศษอาหารได้อย่างเศษมะม่วงอย่างนี้ค่ะ อันนี้สีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นแยกถุงพลาสติกอย่างนี้ค่ะ สีแดงจะเป็นขยะอันตรายเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่ากระป๋องสเปรย์ก็ใส่นี้ค่ะ ส่วนสีเหลืองก็จะเป็นแก้วนะคะ ก็สามารถเอาไปรีไซเคิลต่อได้ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่ทำให้ทุกคนสามารถเริ่มได้ที่บ้านเลยง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรทิ้งขยะให้ถูกกับประเภทของขยะนั้นๆค่ะ HOKO เป็นมากกว่าพลาสติก
HOKO เป็นมากกว่าพลาสติก